นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวกุ้งเต้นค่ะ
ลองทำ
สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ วันนี้เมนูของเรานะคะ ไข่เจียวกุ้งเต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย เราตำกระเทียมพริก แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่มะนาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เจ๊จะใส่ถั่วด้วยเหรอ
นิดนึง
ใส่ทำไมอ่ะ
ใส่แล้ว
ใส่ถั่วฝักยาวด้วย ถั่วฝักยาวของเราก็เป็นถั่วฝักยาว
สดจากสวน
สดจากสวนนะคะ สวนพี่ดารัน นี่ค่ะ กุ้งเต้น ไข่เจียวกุ้งเต้นค่ะ ไข่เจียวกุ้งเต้นค่ะ
ให้ มีผักหน่อย
ฮะ What เดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ น่ากินค่ะ เอาใส่ถั่วนิดนึง
ให้มีผัก
มันเข้ากันเหรอ
เออ อย่าไปเรื่องมาก
อุ้ย
ผักก็ถือว่าถูกต้อง ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ
เนี่ยทอดมัน
ทอดมันใช่ไหม ทอดมันไข่เจียวกุ้งเต้น โอ้ย
อ้าวเคยทำไหมเดี๋ยวจะทำให้กินตำกุ้งแทงแล้วก็ซอยนี่แหละ ทำพริกแกง แล้วก็ตำกุ้งแล้วก็ไปทอดมัน
นี่ได้ที่แล้วนะคะ คนได้ที่แล้ว
อ่ะจะคนน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ นี่ค่ะเรา ติดไฟแล้วนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะ ทอดทีเดียวหรือทอดเป็นชิ้น เจ๊
ทีเดียวเลย กี่ฟองเมื่อกี้
อุ้ยตั้ง4ฟองนะ จะทีเดียวได้ยังไง
โอ้ น้ำมันเยอะเจ๊
นิดเดียวนี่ค่ะ เราจะทอดแล้วนะคะ
ให้ร้อนก่อน
จะให้ไฟร้อนก่อนนะคะ เชฟค่ะ เชฟ PARADEE FARM นะคะ PARADEE FARM ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะ สามีจะเป็นคนทำให้กินนะคะ สามีไม่อยู่ก็ จะอดอดอยากอยากนะคะ เดี๋ยวสามีก็กลับมาแล้วค่ะ สามีอยู่ก็จะเป็นอาหารอินเดียนะคะ ดะมือสั้น อย่าง
ยังเลย
อันนี้จะเป็นกระทะที่ไม่ติดก้นนะคะเขาเรียกกระทะ อะไรนะเทฟลอนเนาะ
อืมอืม น่าจะได้อยู่นะ
ทอดแล้วไม่ติดกระทะ ตีอ้อยกระดาษตรงนี้ได้
ไม่มันน่าจะหมดไหม
จ้ะ
หมดไหมเอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่งพอ
มาน้อง มันหมดดิ
ครึ่งหนึ่ง
ไข่ทั้งสี่ใบ นี่ค่ะภารดีจะเจียวไข่โชว์นะคะ ภารดีนะคะจะดูคลิป เพื่อนที่อยู่ในช่อง YouTube นะคะทำช่องไข่เจียวค่ะติดตามตลอดนะคะให้กำลังใจนะคะ ช่องไข่เจียว กีเมียนไข่เจียวดะนู่ไข่เจียวดะนี่ไข่เจียว
เออ เดี๋ยวต้องไป
ไข่เจียวใส่สับปะรดไข่เจียวใส่นู่นใส่นี่เขาทำหลายเมนูเลยนะ ช่องไข่เจียววันนี้ภารดีจะเจียวไข่กุ้งเต้นนะคะ เจียวไข่กุ้งเต้น
อ่า
ใส่เลยนะ
อืม
พอไหมเอาสองรอบนะสิ ใส่น้ำมันเยอะไป
เต็มแล้ว
โอ้ยน่ากินน่ะ ไข่เจียวกุ้งเต้นPARADEE FARM นะคะ ครั้งแรกนะคะที่ทำไข่เจียวกุ้งเต้น อ๋อเชฟ กระทะลอยนะคะ จะพลิกได้ไหมพลิก no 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 เอาให้มันแข็งก่อนใช่ไหม ให้มันกรอบก่อน
อืม
ไม่มีผักไม่มีผักเดี๋ยวล้างค่ะ
มันจะเยอะ
พลิกแล้วเหรอ
อือฮึ
โอ้ยน่ากินจังเลยทำไมมันแตกอะเจ
ได้แล้วล่ะ มีแบบแผ่นใหญ่นะ
อะไรเดินตรงกลางจ้ะ ไม่ถึงเป็นด้วย
อืม เป็นคลิป หนักงานรอแล้ว
ដាក់ឡើងអនតែถ่ายคลิปផងតែខ្លោច จ้ะបង
โอ้ นี่
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะต้องทำน้ำจิ้มไหม
ไม่ อืม
ไม่ต้องเนาะ แต่น้ำมันเยอะไป น่ากินไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันกับ PARADEE FARM นะคะ อุ้ย
ไม่เป็นไรละ
ยายทั้งแตงจากไหนกันนะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ได้อยู่คั่วเลย โอ้โอเชฟเชฟ เย่
กินละ
ไข่เจียวกุ้งเต้นเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ กับผักปลอดสารของเรานะคะ แตงกับถั่วฝักยาวนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ PARADEE FARM ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ PARADEE FARM ด้วยนะคะ Take care see you bye bye.